กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Garena Free Fire Thailand นะครับ วันนี้นะครับเรามารีวิวกิจกรรมทรชนคนปล้นโลกนะครับ ซึ่งผมก็ได้ของรางวัลมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับมา เดี๋ยวไปดูของรางวัลชิ้นแรกเลยนะครับ ของกิจกรรมทรชนคนปล้นโลกคือเป็นชุดของสายฟรีครับ เป็นชุดทรชนคนปล้นโลกผู้หญิงชุดใหม่เลยนะครับ แต่เป็นเวอร์ชันของผู้หญิงนะครับ สวยงามมาก แล้วก็ต่อไปนะครับคือคอลเลกชันนะครับ คอลเลกชันมีอะไรบ้าง นี่นะครับ เป็นกระเป๋าทรชนคนปล้นโลกนะครับ นี่เลเวลหนึ่งจะมีแค่แบงค์นะครับ เลเวลสองก็ มีแบงค์นะครับ แต่มันจะเก็บแบงค์ได้เยอะกว่า แล้วก็มี เป็นปึกด้วยนะคุณผู้ชม อันนี้เลเวลสามเนี่ยจะมีเหรียญทองด้วยนะครับ เป็นกระเป๋าใหญ่มากเลยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นส่วนกล่องศพทรชนคนปล้นโลกนะครับ ก็จะเป็น รูปของทรชนคนปล้นโลก แล้วก็มีทอง แล้วก็มีเงินโปรยเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็เป็น skin รถใหม่นะครับ เก็บโทเค็นแล้วสามารถเอามาแลกได้นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของกิจกรรมสายฟรีเหมือนกันนะครับ ผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เป็นในส่วนของ airboard นะครับ ที่จะเป็นเงินเลยนะครับ อันนี้เป็นร่มชูชีพทรชนคนปล้นโลกนะครับ สวยงามเอฟเฟกต์ดีมากเลยนะครับ อันนี้คือรูปภาพโปรไฟล์นะครับ แล้วก็มีตาด้วยนะครับ มา แล้วก็เออ ใช่ลืมเลย skin กระทะนะครับ นี่นี่นี่นะครับ ต้องอวดหน่อย นี่ครับเป็น skin กระทะทรชนคนปล้นโลกนะครับ มีแบงค์มาติดแล้วก็โบยออกมาเต็มเลยนะครับ หน้าหน้าทรคุณผู้ชมลองมองกลับด้านดีๆนะ คุณผู้ชมลองคิดว่าไอ้หน้าทรชนคนปล้นโลกเป็นแบบไททันดิ คุณผู้ชมทรชนคนปล้นโลกมันเหมือนไททันไหม ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมแบบมองเวอร์ชันมันให้เป็นไททันอะ โอมา ไม่เสียเวลานะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเชิญใครไปดี ถ้าเกิดว่ามันไม่รับคือเราจะเล่นตัวคนเดียวเลยนะ โอเค คุณน้ำหนุนรับนะครับ จังหวะนี้ แต่ไอ้ก้าวไม่รับ ไม่เป็นไร ไม่ต้องเข้าทีมไอ้ก้าว มา เราจะไปเล่นโหมดไหนกันดีวันนี้ มาเล่นโหมดออกอาวุธดีกว่านะครับ มา เอาจำนวนคนไม่สัมพันธ์กัน งั้นเอาโหมด เอาโหมดเกาะซีซีเกาะสวรรค์ละกันนะครับ วันนี้มากับชุดทรชนคนบนโลกผู้หญิงสายฟรี ข้างหลังก็เป็นกระเป๋านะครับ แล้วก็มีกระทะด้วย กระทะนี่เป็นเงินติดมาเลยนะครับ ไม่รู้ว่าไปเอากาวที่ไหนมาติดครับ น่าจะเป็นกาวตาช้าง แบงค์ไม่แห้งก่อนเหรอ โอเค เสียงมาก่อน เสียงมาก่อนภาพในเกม สุดยอดโทรศัพท์ผมแรงเหลือเกิน ตานี้นะครับเราซื้อ จี สิบแปด แล้วก็กระตุกอีกเช่นเคย เวลาถ่ายคลิปทุกครั้งแม่งโคตรกระตุกเลยคุณผู้ชม เอาจริงๆ อ้าว มีคน เอ เอฟ เค คนหนึ่งเป็นงานยากของเราเลย ในโหมดธรรมดาเนี่ยผมไม่ได้หวังแพ้หวังชนะนะคะ เพราะว่าแพ้หรือชนะแล้วก็แบบไม่เป็นอะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าหมดแรงเนี่ยนะผมอะคือแบบหัวร้อนมาก ตอนนี้นะครับศัตรูยิงเปิดจุดแต่ยิงไม่โดนทีมผม ผมต้องรีบวิ่งเข้าไปชาร์จกับน้ำหนุน แตก แตกหนึ่งนะครับ เอาแตกนี่นะครับจะเป็นในส่วนของกล่องศพนี่ เอฟเฟกต์ในเกมก็สวยมากเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ กล่องศพของทรชนคนปล้นโลก ไปไปช่วยเพื่อนต่อ ยิงคนเสร็จปั๊มยาไปช่วยเพื่อนต่อจบ เอ้าศัตรูเอ้ย เจ็บหนักศัตรูยิงเจ็บเหลือเกิน เฮ้ยอย่านะเว้ยเฮ้ย นั่นไง คือผมต้อง
ช่วยด้วย
เดี๋ยวตั้งไอ้โบทันอ่ะ โอ้ยศัตรูอยู่ไหนวะ อืมศัตรูอยู่ในบ้านตัวหนึ่งนะครับ แล้วว่าอีกตัวหนึ่งต้องอ้อม ผมระแวงด้านข้างว่ะ มันจะอ้อมเปล่าวะ นี่ไง มันไม่อ้อม โอ้ มาชุบกัน ไม่ไหว ผมโดนลุมคุณผู้ชม ขออภัยด้วยนะครับ เมื่อกี้ที่แพ้ ถ้าเป็นไปได้ผมก็ไม่อยากให้มันแพ้หรอก แต่มันก็แพ้ไปแล้ว
Need equipment.
เมื่อกี้ผมโดนลุมจริงๆผมสู้ไม่ได้ขออภัยด้วยนะครับ
Need equipment.
สู้ไม่ได้จริงๆอ่ะ มันผมโดนลุม ทีมผมก็ไปกันหมดตี้เลย ตอนนี้ซื้อได้แค่อูซี่นะคะ ตามจริงมันก็ซื้อ เอ็ม พี ไฟว์ ได้ แต่มันจะไม่มีเงินซื้อไอวอลสิ เกมสองเกมสามเกมสี่เนี่ย คือมันต้องเริ่มซื้อไอวอลได้แล้วนะ มันจะมีคนใช้เยอะแล้ว มันก็ต้องเริ่มป้องกันปืนหนักๆแล้วนะคะ อย่างเช่นปืนซองควงเนี่ยมันก็ต้องเริ่มป้องกันได้แล้วนะครับ จังหวะนี้ศัตรูจะอ้อมมาทางนี้หรือไม่ เดี๋ยวให้สองคนนี้เข้าไปเช็คตำแหน่งศัตรูนะครับว่าศัตรูมันยิงมาหรือเปล่า เอาทีมผมไปหนึ่งแล้วนะครับ จังหวะนี้ เอา เอาครับ อูซี่ดิ อืม ดีนะตั้งไอวอลทัน อันที่จริงไม่ต้องตั้งไอวอลแล้วก็วิ่งเข้าไปหลบในนี้ก็ได้นะ damage มันก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่ อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวผมดูหลังให้นะครับ หลังก็มาหน้าก็มา เดี๋ยวผมดูหลังให้ละกันแป๊ก โอ้ยเชี่ยเอ้ย ระเบิด เชี่ย ขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับ ถ่ายคลิปอยู่แป๊บหนึ่งแป๊บโอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงไม่มียาว่ะ ไม่งั้นพันยาไปแล้วเนี่ยแป๊บนึงแป๊บจะถ่ายคลิปก่อน ถ่ายคลิปก่อนคุณผู้ชม คุณผู้ชมเคยมีความรู้สึกเหมือนผมไหม คือเวลาผมเนี่ยเป็นคนเก่ง สมมุตินะ สมมุติเฉยๆผมไม่ได้อวยตัวเองนะ คือสมมุติว่าผมเนี่ยเป็นคนเก่งใช่ไหม แล้วผมอ่ะตอนแรกผมก็เล่นเก่งมาก แต่เพื่อนผมตายหมดตี้ไง ตอนแรกก็เขาชม เฮ้ย เฮ้ย คนนี้ตึงนะ เอ้ย อย่างนี้ สมมุติเฉยๆนะ ผมไม่ได้อวยตัวเองนะ อุ้ย คนนี้กล้ามทองเนี่ยตึงนะ ตึงนะ แต่พอเราตายกันหมดตี้เนี่ย เหลือตัวกล้ามทองตัวเดียวอ่ะ แล้วแบกใช่ปะแล้วตัวกล้ามทองเนี่ยแบกใช่ไหม พอเล่นตัวกล้ามทองเล่นแพ้เนี่ย แบบก็แบบมาด่ากล้ามทองว่าโอ้กากอะไรประมาณนี้นะครับ สกอร์ของศัตรูเหลืออีกสองก็ชนะเราอีกสองก็จะชนะ อืม ก็จะชนะไง ไอ้หนุนล้มไปแล้ว ไปช่วยไม่ได้ขอโทษ ตัวมันอยู่ฝั่งนั้นว่ะ โอ้เจ็บหนักเลยนะน่ะ เพื่อน ระวังนะเฮ้ย เรียบร้อย อืม เพื่อนระวังด้วยนะเว้ย ไปชุบไม่ได้ โอ้ มันดักวงอ่ะ กดไลค์ให้หน่อย ตอนนี้ damage ผมเยอะมากเลยนะ เพราะว่าผมยิงแต่ผมไม่ได้ซ้ำไม่เฉยก็เลยน้อย ที่แพ้เนี่ยเพราะว่าทีมผมมีเน็ตมีคนนึงก็คือไอ้หนุนนี่แหละไม่ใช่ใครที่ไหน เพราะว่าเกมนี้แพ้แน่เลยว่ะน่าจะแพ้นะเพราะว่า ถ้าเกิดว่ามีใครคนคนใดคนนึงแบบ เป็นบอทหรือว่าออกไปเนี่ยมันก็แบบ ขอขวัญกำลังใจใช่ปะล่ะไม่อาจชนะศัตรูได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ใจกล้าจริงๆเนี่ยอาจจะมีขวัญกำลังใจในการสู้แล้วก็ชนะได้นะ มีโอกาสชนะอยู่ถ้าเกิดว่าเป็นคนตัวจริงสู้สุด ระวังหัวร่วงนะเพื่อน ไม่มาชุบด้วยนะ จังหวะนี้เพื่อนลงไปข้างล่าง แล้วมันก็ใช้วูดเปเกอร์ได้ดีประเด็นอ่ะ อุ๊ยศัตรูลงมาข้างล่างตัวหนึ่งนะครับเหมือนจะอ้อมมามาหาตี้ผม ผมว่าเกมนี้แพ้ว่ะเชื่อผมป่ะ ไม่ได้เอาโคโน่มาด้วยโอ้ยลืมเลย เอ้ย เอา ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ โอ้เหลือแต่บอทแล้วมาตานี้ ตายตายบอทตาย ตายเรียบร้อยผมว่าแล้วว่าตานี้ต้องอันนี้นะครับ โอเค อ่ะก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามให้ช่อง Overgun เอฟ เอฟ ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายเลยนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมทำกิจกรรมทรชนคนปล้นโลกด้วยนะครับ ได้ของฟรีแจกเยอะมากนะครับ ห้ามพลาด บ๊ายบาย